บทพระคาถาป้องกันภัยสิบทิศ บุรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจจิมรสเมงพระพุทธคุณังปัจจิมรสเมงพระธรรมเมตังปัจจิมรสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปายาประสเมงพระพุทธคุณังปายาประสเมงพระธรรมเมตังปายาประสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อุดรรสเมงพระพุทธคุณังอุดรรสเมงพระธรรมเมตังอุดรรสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัสเมงพระพุทธคุณังอีสานรัสเมงพระธรรมเมตังอีสานรัสเมงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปทเวรสมิงพระพุทธคุณังปทเวรสมิงพระธรรมเมตังปทเวรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
บทพระคาถาป้องกันภัยสิบทิศ บุรพารัสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลา